ครับนี่คือรายการ The Devil Channel TV จะมา cast เกม Hitman Blood and Money นะครับ เรา โทษทีรู้สึกคลิปมันไม่ได้มีปัญหาแต่ผมขี้เกียจถ่ายแบบเต็มๆครับ ก็เลยย่อมาให้ดูแทนเลยนะครับ โอเค โอเค วิ่งไปก่อนครับศัตรูไม่มีก็วิ่งไป โอเคครับ บอกว่า โอเค ไม่มีใครอยู่แล้ว รีบทิ้งปืนเลยครับ โอเค เราก็เก็บชุด VIP มันมานะครับ แล้วก็ โอเค เฮ้ย จีเวอร์บัลเลอร์ยังไม่ต้องเก็บครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ W 2000 ยังไม่ต้องทิ้ง มันยังเป็นประโยชน์ให้เราได้อีกเยอะ วิ่งขึ้น ดึง ปีนไป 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 ชุด VIP ครับ ชุด VIP โอเคครับ เราก็รอให้คนสำคัญออกมาก่อนนะครับ มีการสงสัย โอเค มีคนมาเก็บเข็นศพมันเข้านะครับ ถือว่าตัวการสำคัญในภารกิจนี้หายไปคนหนึ่ง เป็นไหนวะ ทิ้งคิวเวอร์บัลเลอร์ไปเลยกัน อ๋อสวัสดีครับ Fuck you guys ไม่ได้แดกกูหรอกครับ เราขโมยปืนมันมาดีสุด เป็นอันเสร็จพิธี แล้วก็งัดแงะประตูแล้วก็ออกไป วิ่งออกมาลงไปข้างล่าง งานนี้จะ โอเค ง่ายๆ ง่ายๆ คลิป โอเค ไม่ยาก จีเวอร์บัลเลอร์ขึ้นมาเลย โอ้โห รู้สึกว่าเพลงมันจะหลอนเหลือเกิน ตายซะ เก็บปืน เก็บปืน โอเค ตายไปหนึ่ง โอเค จากนั้นก็เอา ตัวคันอี้โอริโอขึ้นมานะครับ โอเค เป้าหมาย โอเค มันเริ่มไม่สงสัยแล้ว เราก็ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ พิกัดตรงนี้ ถือว่ามันกำลังจะมาพิกัดไหน เราก็ยังไม่รู้ มันกำลังมาพิกัดนี้ อ๋อ รู้แล้วครับ จะไปไว้ไหนดี ไหนว่าประตูไหนวะ ประตูไหน ประตูไหน ตัวนี้ไง รอมันวิ่งมาครับ โอเค พอมันวิ่งมาเสร็จก็ทำการชักคันนี่ตูดิโอระเบิด เอา เฮ้ย ไอ้ชั่วมาดิ มีอะไรน่าสงสัยวะ เฮ้ย ชิบหายไม่เห็นหน้ากูแล้ว ช่วยไม่ได้ บุกแหลกเลย บุกแหลก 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 ไม่ไหวแล้วนะ เก็บกดเก็บกันมานานแล้ว เร็วๆดิ ขึ้นลง วิธีเกณฑ์อีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ยิงมันอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ลงมายิงมันยิงมัน โอ้ย จะเปลี่ยนชุดทำภาษาอะไรวะ เอา VIP กูมา กูต้องการขึ้นลิฟต์ กูไม่ได้ต้องการมันเป็นอย่างนี้ ไอ้สัส แล้วมันก็เอาอะไรหนาวะ ไอ้เหี้ยนี่ ตบหน้าแตกเลย โอ้โห มึน มึน มึง สัตว์ โอ้ในสุดก็ภารกิจก็จบไปอีก mission หนึ่งนะครับ โอเคมึง อันนี้แหละมึง มึงได้ตายแน่อันนี้ เจ๋งโคตรเลย ยิงส่งลา ไปแล้วครับ Hitman Blood and Money ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ